ขอสวัสดีนะครับผมครับนายถาวรถือคุณทศซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยทรายครับหมู่ที่ 7ตำบลบ้านชวนครับอำเภอลงจังหวัดชัยภูมินะครับเมื่อปี 2529 ครับก็ได้ตั้งครับหมู่บ้านขึ้น ได้ตั้งขึ้นที่ว่าครับหมู่บ้านห้วยทรายอาชีพนะครับของการที่ ชุมชนห้วยทรายที่ดำเนินชีวิตมาก็คือในเรื่องของการเกษตรนะครับอาจจะเป็นนาครับไร่ก็ปลูกมันสำปะหลังก็หลังจากการที่เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมีการจัดเป็นกลุ่มครับที่จะทอ ปลูกผักครับอินทรีย์ปลอดสารพิษนะครับให้ พี่น้องได้มีรายได้ครับเสริมจะมีกลุ่มนะครับในเรื่องของการกลุ่ม ทอเสื่อกกนะครับก็จะมีกลุ่มทอเสื่อกกใน ชุมชนครับที่ หลังจากการว่างงาน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุมิตาดาษสันเทียเป็นตัวแทนของกลุ่มแม่บ้านทอเสื่อมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของหมู่บ้านค่ะ เป็นเสื่อที่ทอจากกกนะคะ ความเป็นมาของกลุ่มเราก็คือ ว่างเว้นจากการทำเกษตรก็คือทำไร่ทำนาค่ะ